เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาติการปกปักปัตตภีเฮ้ยามรบแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกเพราะนั้นเปลี่ยวนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวเอาละคัดคัดคัดเฮ้
การปกปักปัตตภี
เฮ้ยทำผิดอ่ะ
แกนะพี่
ไปข้างเดียวอ่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าข้างเดียว
เมื่อกี้ก็ยืนข้างเดียวแต่แกยื่นสองข้าง
เออก็มันต้องสองข้างแล้วแกบอกว่าข้างเดียว
ก็รู้นี่บอกว่านี่อ่ะยื่นไปข้างเดียว
อย่าอย่าอย่าตี
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาการปกปักปัตตภีเฮ้ตามลบแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกที่บ้านเปลี่ยนอ่ะคิดถึงยอดรักที่งามวิไลเราต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวเอามาขัดขัดขัดเฮ้ เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาการปกปักปัตตภีเฮ้ยามลบแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกที่บ้านเปลี่ยนอ่ะถึงยอดรักที่งามวิไลเราต้องระบายทันใจลุกขึ้นมาสาว ขัดขัดขัดเฮ้